สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันพุธทุกคนนะคะ อ่ากลับมาสู่การดูดวงนะคะ อันนี้จะเป็น general reading นะคะ ดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลาผ่านไปไวมากเลยเนาะ แป๊บเดียวเอง ไวจนน่าตกใจ <laughs> นะคะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ กันยายนนี้ ใช้เด็กนี้ให้นะ วันพุธ วันพุธนะคะ เป็นคนที่รอมชอมนะ ไม่ค่อย เป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะมีปัญหากับคนนะคะ คนรักความยุติธรรม Temperance ขึ้นมา King of Cups Nine of Pentacles The Chariot สี่คทา อืม สิบดาบหนึ่งถ้วย มา หนึ่งใบสุดท้ายหน่อยสิ หนึ่ง สอง โอเค เดือนนี้นะคะ เพื่อนๆชาววันพุธน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ได้แบบปรับปรับฉับพลันหรอก แต่มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ ความวุ่นวาย ความสับสน หรือว่าบางคนต้องเดินทาง เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ เปลี่ยนรถ หรือว่า เอ่อ เปลี่ยนงาน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เจอพลังงานของความต้องปรับสมดุลนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คุณจะไปพัวพันหรือเกี่ยวข้องนะคะ ทุกเรื่อง <laughs> นะคะ ทุกเรื่องอย่างเช่น อ่ะ เงิน ความสัมพันธ์ หรือความคิดนะคะ ความคิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ย คือมันค้าเข้ากันไปอะเนาะ แต่มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากนะ แต่ว่าแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคน แต่ที่แน่ๆมีแบบพลังงานของการเปลี่ยนนะคะ เกิดขึ้น คือ อ่า มันไม่ได้หยุดอยู่กับที่อะ มันถึงการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ย มันจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่านั่นเอง ซึ่งมองดูแล้วพลังงานของคุณดวงส่วนใหญ่จะออกมาทิศทางที่เป็นพลังงานบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะนะคะ สิ่งที่ดีๆนะคะ ก็จะมีในเรื่องของโอกาสชัยชนะเข้ามาด้วย โอกาสชัยชนะนะคะ ความมั่นคงเข้ามาด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่พีคที่สุดในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่เสริมกันก่อน ไพ่เสริมขึ้นมานะคะ I relieve myself from in illiterate by นะคะ น่าจะแบบพยายามออกมาจาก comfort zone หรือว่าบางคนบล็อกกันปิดกั้นกัน หรือว่าปิดกั้นตัวเองนะคะ แปดดาบแปดคาถาขึ้นมา Seven of Pentacles ขึ้นมา I manifest opportunity บางอย่างกำลังเข้ามาหาคุณละ โอกาสในเรื่องของ งานนะคะ โอกาสในเรื่องของความสำเร็จกำลังมาล่ะ ถึงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงอะถ้ามันไม่มีแบบว่า action มันก็ไม่มี reaction ใช่ไหมดังนั้นมันเป็นเรื่อง basic normal นะคะ อย่าได้กังวลใดๆเลย ใช้ชีวิตแบบว่ามีสติแล้วก็ ทำทำวันนี้นะคะ เพื่อวันข้างหน้าให้มันดีนะคะ Transformation ขึ้นมานะคะ พลังงานของ พระวิษณุขึ้นมา เดี๋ยวนะหมอโบเปิดไพ่เยอะนะคะ ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวฉันหลงนะคะ อ่าขอดู Heart Oracle หน่อย Sadness in Solution ขึ้นมา Shoot your bell มีความ Heart จักระขึ้นมาด้วยนะคะ พลังงานของ Heart จักระอนาหตะสีเขียวขึ้นมา อืม โอเค เพื่อนๆชาววันพุธนะคะ มาดูกันที่เรื่องแรกก่อนนะคะ โดยเฉพาะอะไรในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของการงานเป็นยังไงบ้างสำหรับผู้ที่ว่างงานหมอโบว่าคุณมีโอกาสอย่างมากที่จะได้งาน นะคะ มีโอกาสอย่างมากในเดือนกันยายนที่จะได้งานนะคะสำหรับผู้ที่ว่างงานนะคะ อาจจะเป็นงานที่ คุณพอใจนะคะ อาจจะเป็นงานที่คุณพอใจ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำดีมากนะคะ ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ แต่งานประจำเนี่ยจะเหมือนจะต้องแบบ ทำ ภารกิจประจำวันให้มันดีที่สุดนะ นะคะ มีความรับผิดชอบ take action เหมือนคุณจะได้รับความไว้วางใจนะคะ จากที่ทำงานของคุณนะคะ ถือว่าดีนะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีแวว มันมีความแบบมั่นคงไปข้างหน้าแล้วนะคะ ในเรื่องของแบบ มั่นคงในความดีของตัวเองนะคะ take action ขยันหมั่นเพียรลงมือทำจากสิ่งที่คุณคิดน่ะ นะคะ แต่ถึงจะการเปลี่ยนแปลงยังไง อาจจะเปลี่ยนไปในลักษณะของได้รับตำแหน่งที่เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ เออ มันเป็น X ไม่ใช่ X มันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่มันไม่ได้หยุดอยู่กับที่แล้ว พลังงานนี้ขึ้นมาบอกเลยนะคะว่า อ่ะ ทุกอย่างนะคะ รอบด้านอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราจะต้องไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ บางคนออกจากงานนะคะ ก่อนหน้านี้ แล้วไปเริ่มต้นงานใหม่ก็มี บางคนก็แบบว่ากำลังเริ่มก็มีนะคะ เอาล่ะ บางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับงานที่ เดี๋ยวนะ เอ่อ งานที่เกี่ยวข้องกับ ประกันภัยนะคะ หรือว่าการเดินทางเครื่องมือ แพทย์ หรือว่าเกี่ยวกับความเป็นความตายทหาร ตำรวจพยาบาล หรือว่า เอ่อ อาชีพที่เป็นอย่างเงี้ยก็ได้นะ จะมัน มันจะโดดเด่นในเดือนนี้ นะคะ มีการเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ อืม ส่วน แต่ต้องระวังสุขภาพด้วยนะ สุขภาพของคุณคืออะไรอะ กระเพาะอาหารนะคะ อ่ะมาดูว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวล่ะ ว้าว คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น บางคนก็เกี่ยวกับต่างประเทศ นะคะ บางคนธุรกิจส่วนตัวของคุณกำลังไปได้ดีนะคะ สร้างความมั่นคงให้คุณได้ โดยเฉพาะอะไร โดยเฉพาะเกี่ยวกับทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนดูสิเงินเข้ามารัวๆเลย ธุรกิจส่วนตัวเงินจะเข้ามาเยอะนะคะ หรือว่านายตัวเอง หรืองานที่ ทำ แบบค้าขายอะ เงินก็จะเข้ามาเยอะเช่นกันนะคะ เงินก็จะเข้ามาเยอะเช่นกัน แต่ระวังต้องได้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเอง อ่ะ ต่อมา เงิน เอ่อ การเงินนะคะ จะได้ทรัพย์ อืม การเงินจะได้ทรัพย์ ขอดูหน่อย การเงินส่วนใหญ่อะ ดูสิเงินมารัวๆเลย แต่ต้องระวังการได้เสียเงินด้วยนะ จากบางสิ่ง อาจจะเกี่ยวกับต้องซ่อมรถ <laughs> ต้องซ่อมรถหรือว่าได้เสียเงินฉับพลัน แต่คุณจะมีทรัพย์ ทรัพย์จากโชคลาภก็ได้ หรือทรัพย์จากความสามารถของคุณ หรือว่าจากสิ่งที่คุณควรจะได้ มันจะมีโชคเข้ามานะคะ อืม แต่ไม่ได้ไม่ได้แบบเฮ้ยต้องเน้นเสี่ยงนะ เออ อย่างเงี้ย เสี่ยงแบบมีสตินะคะ อ่า งานเงินไปแล้ว สุขภาพ สุขภาพการทำงานหนัก กระเพาะอาหาร ความเครียด นะคะ เอ่อ ความอ่อนแรงอ่อนล้า ทรุดโทรมร่างกายของเราอะ นอนไม่เพียงพอด้วยนะ บางคนนะคะ เนี่ย มีความแบบเครียดด้วย แซดอยู่ในใจ ถูกทำร้ายลับหลังมา หรือว่าถูกเทมาก็มีบางคนนะคะ เออ การเดินทางน่าจะปลอดภัยดี ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ก็ต้องใช้สติในการแบบขับรถขับราด้วยนะคะ ได้รับการคุ้มครองที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย โอเค ทีนี้ขอดูว่าความรักเนาะ ไพ่ความรักเป็นไงบ้าง อืมความรักจะจะเป็นการที่อาศัยโสดจะมีคนเข้ามาเป็นธาตุดินนะคะ เนี่ย ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ธาตุดินธาตุน้ำกำลังจะเข้ามาค่ะ สายโสด บางคนที่คบกันอยู่อาจจะได้เลิกกันมาปุบปับฉับพลันนะคะ Love and hate relationship อ่ะ ความสัมพันธ์บางคนก็เป็นทั้งรักทั้งเกลียดก็มี ความรักคนโสดนะคะ มีโอกาสได้เจอจากการเดินทาง เป็นคนที่คุณแบบอธิษฐานนะคะ กับจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้ได้มาเจอกัน คนนี้จะเป็นคนที่แบบว่าสามารถที่จะเป็น unconditional love อะทำให้เรารู้สึกดีได้ ค่อยๆศึกษาดูใจไปนะคะ ไม่ได้รีบร้อนอะไร เพราะเขาถือเหรียญอยู่ แต่โรแมนติกนะ แต่โรแมนติก สำหรับคนที่มีคู่บางคนบอกเลยนะ เลิกกันอย่างปุบปับฉับพลันนะคะ ได้แยกย้ายกันหย่าร้างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าต้องได้แบบเขาเรียกอะไรนะ ระยะทางหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งต้องได้แบบเดินทางต้องได้ไป ต้องได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายปุบปับฉับพลัน เครียดนะคะ คิดถึงกันน่าดูนะคะ ดูสิ อืม แต่ถ้าเลิกกันแล้วอ่ะ คุณมีพลังการเริ่มต้นใหม่เข้ามา พลังงานนี้นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าใจฟูขึ้น ต้องใช้เวลาในการเยียวยานะ สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ ขอดูวุ่นวายทะเลาะกันนะคะ มีความแซดเข้ามาด้วย พลังงาน The Sun มาบอกว่าอาจจะต้องตัดสินใจ คุณจะตัดสินใจถูกไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรก็ตาม คุณจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ เอาล่ะ ความรัก มาดูคำแนะนำนะคะ คำแนะนำของคุณบอกมาเลยว่า คุณอาจจะต้องแบบยอมที่จะออกมาจากคอมฟอร์ทโซนหรือความกลัวบางอย่างนะคะ โดยเฉพาะความกลัวในเรื่องของ heart chakra ของคุณมีปัญหา คุณอาจจะกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ บางคนมีแฟนอยู่แต่ก็กลัวที่จะพูดความจริงในใจ เพราะว่ากลัวสูญเสียคนรัก หรือว่าคุณมีปมประเด็นอะไรมาในอดีต แล้วคุณไม่กล้า move on ก็มีนะคะ อ่า แล้วก็ไม่ว่าคุณจะ manifest สาย อ่า สาย manifest นะ ไม่ว่าคุณจะ manifest อะไรอยู่ก็ตาม โอกาสเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ชัยชนะ โอกาสแห่งการศึกษา โอกาสแห่งความรัก โอกาสแห่งการแบบการงานผลงานอะไรต่างๆนานามันเลิศมากนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ จงเชื่อมั่นในไอเดียของตัวเองนะคะ จงเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเลือก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการงานหรืออะไรก็ตาม งานของคุณหมอโบว่าในช่วงเวลานี้คุณน่าจะมีความคิดไอเดียบางอย่างสร้างสรรค์ หรือว่าคุณอยากจะทำอะไรในสิ่งที่คุณอยากจะทำมาแล้วในอดีต อย่างเงี้ย แล้วคุณมาสานให้มันเป็นแบบความเป็นจริงลงมือทำนะคะ ในเดือนนี้ เพื่อนๆชาววันพุธ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสื่ออะไรถึงคุณนะคะ Spiritual บางคนเข้าไปศึกษาในเรื่องของ อ่า spiritual ทางด้านการตื่นรู้แห่งหรือว่าสายจิตวิญญาณนะคะ ดูสิ Promise of the future มาเลย ความสำเร็จนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนการบ่มเพาะนะคะ ความสามารถของคุณหรือการฝึกฝนหรือแม้แต่แบบการเข้าไปสู่การพยายามเลี้ยงดูพยายาม take care สิ่งที่ตัวเองมีอยู่ให้มันแบบเจริญงอกเงยขึ้นมานะคะ สิ่งที่คุณควรทำและโฟกัสในเดือนนี้ก็คือ heart chakra ของคุณนะคะ อาจจะเสริมด้วยหินอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าทำสมาธิหรือพยายามที่จะทำ self love เยอะๆด้วยนะคะ อืม มีอะไรอีกไหม อ่าขอดูว่าสปิริตอยากจะสื่ออะไรถึงคุณนะคะ สุดท้าย หวังว่าเราไม่ลืมอะไรเนาะ คงไม่ได้ลืมอะไรนะคะ เป็นแปลกๆไงก็ไม่รู้ อ่ะ เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว Temperance มาบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นจุดที่จะต้องเปลี่ยนแล้วเราไม่สามารถที่จะยับยั้งหรือว่าต่อต้านจักรวาลได้นะคะ คุณได้รับโอกาสนะคะ อาจจะเป็นโอกาสแห่งชีวิตของคุณ คุณเจอการเปลี่ยนแปลงแต่มันเป็นวิกฤตในโอกาสจะเข้ามาหาคุณนะคะ เนี่ยวิกฤตแห่งโอกาสเข้ามาหาคุณ ถึงคุณจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยก็ตาม แต่คุณต้องรอดูผลลัพธ์มันก่อนนะ เออ Ten of Swords ขึ้นมาบอกว่าในเรื่องของความรักที่มันไม่สมหวังไม่ได้ดังใจ หรือความรักที่แบบ อ่า เป็นความลับหรือว่ายังไม่ได้เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะรู้ความจริง ถึงคุณจะ broken heart กับใครบางคนนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจเพื่อตัวเองหรือเพื่อสิ่งที่ถูกต้องนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในเดือนกันยายนนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีนะคะ สำหรับชาววันพุธนะ อืม การเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นแล้ว กรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณการเปลี่ยนแปลงที่นำพาฉัน ไปสู่โอกาส ความสำเร็จ ความมั่นคงของชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ